ครับผมก็ขอกราบสวัสดีครับ มื้อนี้กลับมาพบกับ ช่องหนุ่มอีสานลูกบ้านนาเนาะเดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งไก่เนาะว่าไก่ตอนนี้มันเหลือจักตัว นี่แหละครับเท่าที่เห็นตอนนี้เหลืออยู่ แค่นี้ละ บักนินก็ได้ แบ่งปันไปให้พี่ให้น้องเพิ่นแล้วนะครับอยู่ทางอำเภอเจริญศิลป์บักนินกับบักขาว ตอนนี้จะมีเหลือแต่บักหวาย หวายน้อยลอยลม กับนี่ครับลูกบักนิน ลูกบักนินก็มีอยู่นี่แหละ11ตัว สีดำอยู่4ตัว
มันเหมือนมันไม่สูง
เป็ นดำขาดำทั้งเบิดนะครับ
เนี่ย
นี่แหละครับ วาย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  นี่วายเร็วๆ เสร็จละสิจับได้บ่ล่ะบัดนี้ วาย มานี่ มานี่ นี่ นะครับวาย งามเหมือนกันนะครับฟอร์มดีหงอนสวย นี่ครับ เพราะว่าตอนนี้ หมึงนิ่นได้ย้ายบ้านไปแล้วเนาะ ตอนนี้ก็คือสีพอพันธุ์ก็คือสีเป็นหมกหวายนี่แหละ เห็นไหมครับฟอร์มดีนะครับหน้าสวยงอนงาม ไปแล้วบ่ เร็วๆ เอาไปใส่แล้วบ่นี่
ที่ข้าว
มีข้าวบ่
เออพ่อมีสมาธิก่อนไหม
หื
ใจสมาธิใหม่เพื่อน มันก็มาถ่ายลงไง มันพอมันขึ้นไปไม่ได้
ใส่
ตัวมันรีบ
เข้าไปเบิ้ง
เออ ผมว่า
ใส่
มันไปไม่ได้มันตัวมันรีบพอ
นี่ครับผมได้มาใหม่
เดี๋ยวพ่อไกลด้วยนั่น
เหลืองไก่ป่าอ้าวไก่น้อยออกลูก
อ้าว
แสดงว่าเอ้ามันมาแต่ไสวะ
แต่พอลูก ให้ทำไมลูกโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เอ้า ไก่น้อยตัวนี้มันมาแต่ไส อ๋อ ลูกตัวนี้
พ่อ
ไปเอาผ้ามาตุ่มไป
เพิ่งออกแล้วเนี่ย อ่ะมันจะตกแล้วนะ เอาไปผาเอาไปเอาผาวันซื้อที่ไปซ้ายเอาไปหามันนี่
เอาผ้ามาปกไว้เด้อแม่มันลงเหรอ แม่มันไปเลี้ยงลูกให้อีขาวน่ะแม่ พอดีอีขาวน่ะ หมากัดนะครับ หมากัดลูกมันตายเอ้ยหมากัดแม่มันตายเหลือแต่ลูกมันแล้วบัดนี้ แม่ไก่แม่ฟักตัวนี้มันก็เลยเข้าใจว่าลูกมันน่ะนะ มันก็เลยไปเลี้ยงลูกมัน ก็คือตัวนี้แหละครับ นี่แหละ ตัวที่มันมาเลี้ยงลูกแค่นี้ขาวเอาออกไปแล้วอียะ นี่แหละ ตอนนี้ไก่ผมก็มีแค่นี้แหละครับ ครับผมจังใด คลิปนี้ผมก็คือสิขอจบไปเพียงส่ำนี้เนาะเอาไว้คลิปหน้าไว้พ้อกันใหม่ ผมก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับ